สวัสดีค่ะก็ ครบปีแล้วนะที่ ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์สระบุรีปี 2024 ผ่านเรื่องราวมาเยอะมากกับแม่มอร์ฟีน แม่น่าจะรู้เนาะ ว่าเราผ่านอะไรกันมาเยอะมาก ต้องบอกก่อนว่า ไม่เคยประกวดที่ไหนมาก่อน ทีแรกจะลงกรุงเทพ แต่กรุงเทพเคยเข้า top 5 ไปแล้ว แต่สระบุรียังไม่เคยเข้า top 5เลยตัดสินใจ ลงสระบุรี เพื่ออยากให้ เปิดประตูสระบุรีเข้า top 5 สักที แต่ไม่เป็นไรเนาะ เรายัง ปีนี้เราเอาใหม่ ปีนี้อาจจะเข้า top 5 ต้องบอกก่อนว่า ถ้าไม่มีแม่มอร์ฟีนหนูคงผ่านวันนั้นมาไม่ได้ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า คิดจะถอดใจในการ เลิกประกวดมิสแกรนด์ไปแล้ว เนื่องด้วยเคยมีสัญญาค่ายเพลง แต่ถ้าไม่มีแม่มอร์ฟีนวันนั้น คงไม่มีมะปรางในวันนี้ ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นหนูก็คงไม่ควักเงิน 800,000 ออกมาจ่าย เพื่อที่จะ หนูไม่อยากทำให้แม่มอร์ฟีนเสียใจ เขาเลือกหนูมาแล้วเป็นมิสแกรนด์ปี 2024 หนูอยากทำให้มันเต็มที่ และหนูอยากจะบอกว่าหนูรักสระบุรีเหมือนบ้านตัวเอง ใครที่จะประกวดมิสแกรนด์สระบุรี ถ้าคุณไม่รักสระบุรีจริง คุณจะไม่สามารถสื่อออกมาได้ว่า คุณเป็นมิสแกรนด์สระบุรีที่แท้จริง อยากให้มองถึงมะปรางถึงมะปรางเป็นคน อีสาน ต้องมาประกวดมิสแกรนด์สระบุรี มะปรางเอาตัวเองเข้ามาเป็น ชาวสระบุรียังได้เลยทำไมคุณถึงจะมาเป็นชาวสระบุรีไม่ได้ ถ้าคุณสายสะพายเป็นสระบุรีแล้ว อยากให้ในใจลึกๆของคุณเป็นสระบุรีเช่นกัน ถึงแม้ว่า มะปรางจะอยู่ที่ top 10 แต่ก็ขอบคุณบอสมากๆเลยนะคะ ที่เลือกเข้าทีม MissGrandThailand ปี 2024 ขอบคุณมากๆค่ะ หลายคนอาจจะเห็น ว่าหนูขายกางเกงยีน ซึ่งมันรายได้ดีมากๆ บางคนอาจจะบอกว่ามันขายถูก แต่มัน รวมๆแล้วมันก็ได้เยอะ ซึ่ง งานรีวิวเราก็น้อยลง แต่หนูก็ยังมีสองมือสองเท้า ที่จะช่วยให้ตัวเองมีรายได้เท่าเดิม คือการขายกางเกงยีนในราคาหลักร้อยค่ะ แม่บอกหนูช่วยทุกอย่างเลย แต่หนูขอบคุณแม่มากๆ หนูดูแม่เป็นตัวอย่าง แม่ไม่เคยพึ่งใคร แม่สู้ด้วยตัวเองมาโดยตลอด และหนูก็จะสู้ด้วยตัวเองค่ะ หนูหวังว่าคนที่จะได้เป็นมิสแกรนด์สระบุรี 2025 จะรักสระบุรีแบบที่น้องมาร์ครัก และทุ่มเทให้กับสายสะพายสระบุรีให้มันแข็งแกร่ง เพื่อเข้ายืน top 5 ในปี 2025 ให้ได้ ขอฝากบอกทุกคนว่ามีคนช่วยเหลือหนูเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพี่ไนท์ พี่ปอ แองที่คอยดูแลนะคะ แล้วก็ทีมงานสระบุรีทุกๆคน แม่พัดโอ้เยอะมากเลยนะคะหนูอาจจะพูดไม่หมด รวมเลยละกัน ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่คอย support หนูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ขอบคุณดีสิทธิ์ที่แต่งที่ตัดชุดให้หนูสวยมากตั้งแต่รอบ final ปี 2024 ทุกคนยังจำขึ้นใจคืองูเขียวน้อยนะคะ มันคือพญานาคหน่อยเด้อสูมันบอแมนอย่างบางคนอาจจะดูไม่ออกมันคือพญานาคตรงไหน ตรงไหน มันคือตรงนมค่อยนะคะ ทั้งสองฝั่งคือพญานาคปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมา ซึ่งหนูศรัทธามากๆ แล้วก็สุดท้ายขอร้องเพลงนี้ให้กับคนที่หมดหนทางในการทำมาหากิน แต่หนูเชื่อว่าทุกคนยังมีสองมือสองเท้า ที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ ขอร้องเพลงนี้ด้วยกันได้ไหมคะ เธอเก่งกว่าใครทั้งนั้น เธอฝ่าฟันเรื่องราวตั้งมากมาย แม้หนทางมืดมนเจียนตาย แต่เธอก็ยังผ่านมาได้เสมอ เธอเก่งที่สุดรู้ไหม ฉันมองดูเธออยู่เสมอ และคอยเป็นกำลังใจให้เธอ เธอเก่งเสมอฉันรักเธอที่สุด อย่างสุดท้าย อยากจะบอกทุกคนว่า เป็นเวทีแรก และเป็นเวทีสุดท้ายที่น้องมาจะประกวด น้องมาขอจบเส้นทางการเป็นนางงาม ไว้กับ Miss Grand สระบุรีและ Miss Grand Thailand ปี 2024 ฝากน้องมาไว้เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้น้องมาเข้าไปอยู่ในใจ ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ น้องไม้อยู่ในใจทุกคนไหมคะ มะปรางสุนทรีอ้วนอิน รองอันดับ 5 Miss Grand Thailand มะปรางสุนทรีอ้วนอิน Miss Grand สระบุรี ขอบคุณค่ะ
และทุกท่านครับนี่คือมะปรางสุนทรีอ้วนอิน มิสแกรนด์สระบุรี 2024 และรองอันดับ 5 MissGrandThailand 2024 ครับ ยังขอเชิญน้องมะปรางยังอยู่กับเราต่อนะครับ และในโอกาสนี้ขอเชิญพี่มอร์ฟีนครับ
จริงๆอยากจะบอกว่าขึ้นเวทีหลายรอบมากเลยวันนี้รู้สึกเมื่อยแล้ว ขอพูดตรงนี้แล้วกันว่าขึ้นไปก่อนลูกสาวนะ คือ มะปรางเป็น นางงามที่มีวินัยสูงมากนะคะมะปรางเป็นคนที่ฟินอีกคนหนึ่งที่บอกได้เลยว่ารักเหมือนพี่น้องกันจริงๆ จิตใจงามมาก แล้วก็ไม่เคยที่จะ คิดเรื่องผลประโยชน์อะไรกับฟินเลย มะปรางมีแต่ให้ฟิน ณวันที่เขาได้เงิน ซึ่งเป็นรางวัลมานะคะ ซึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะเก็บไว้เอง แต่เขาเลือกที่จะโอนให้ฟินหลักแสน ทั้งที่ตัวเขาเองช่วงนั้นก็งานน้อย ฟินก็ซาบซึ้งในตัวมะปรางมาก ไม่ว่าจะเป็นการ ปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างให้เกียรติ แล้วก็สำนึกบุญคุณของคนอื่นเสมอมานะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็หวังว่า ลูกสาวคนนี้ จะเป็นลูกสาวที่เจริญเติบโตไปในทิศทางที่สวยงามตลอดไปนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะปิดเส้นทางนางงามกับ Miss Grand Thailand แต่ฟินเชื่อมั่นว่าคนอย่างมะปรางเป็นคนที่มีคุณภาพ และเชื่อมั่นว่ามะปรางจะต้องเติบโตเป็นคนที่เจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นลูกสาวแม่ตลอดไปนะคะลูก
ต้องขอขอบคุณคุณมอร์ฟีนด้วยนะครับ และขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ ให้กับมะปรางสุนทรีอ้นอินครับ ขอบคุณน้องมะปรางด้วยนะครับ ที่สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับพวกเราทุกคนครับ